หืมหืม
ตัวใดตัวใดตัวใด
ตัวไหนตัวไหนหาหาแท้หาแท้
หาแท้ๆลักษณะแบบนี้
หาแท้แท้หาแท้แท้
หาแท้แท้หาแน่นอนครับผมท่านผู้ชมครับผม
หาแท้แท้
ห้าแน่นอนนะครับผมนี่
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับผมนี่นี่ก็คือ
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตาม ช่องคนเมืองพุทธ
รอดูตัวที่สาม
คือเลยจิ โอ้หาแท้ๆผมว่าเขามาหากับหกเด้อ
เป็นหา
ว่าหากับหกเลยตัวที่สามนี่ นะครับรอครับรอลุ้นครับรอลุ้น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 ด้วยกันครับ
บ่หากับหกละ
หืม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 
ตัวใดตัวใดตัวใด
ตัวไหนตัวไหนหาหาแท้หาแท้
หาแท้ๆลักษณะแบบนี้
หาแท้แท้หาแท้แท้
หาแท้แท้หาแน่นอนครับผมท่านผู้ชมครับผม
หาแท้แท้
ห้าแน่นอนนะครับผมนี่
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับผมนี่นี่ก็คือเงินห้างทองปิงนะครับผมตามภาษาอีสานนะครับเรียกว่าเงินบางท้องปิงนะครับวันนี้เราได้เอามาเหยียบตัวเลขไว้เลยนะครับผมเงินห้างทองปิงนี่คนโบราณนะครับเพิ่นว่า เอาไปขอโชคได้นะครับผมขอเลขขอเบอร์ได้นะครับผมสำหรับเงินห้างทองปิงนะครับสีบ่ค่อยมีนะครับผมเงินห้างแท้ๆนะครับที่จาก
หายากวันหายากแท้
มัน หายากครับมันเป็น
หายากอันนี้ตั้งแต่ปีใดยังบ่ฮู้
รุ่นแต่
คนเก่าศอกแปดศอกคนสมัยแต่บ่ทันใส่เงินเป็นผลละสมัยเงินดวงเงินอย่างผลละครับจำบ่ผิดนะครับผมนี่คือเงินห้างทองปิง
เลยนี่
หลายร้อยปีเนาะ
นะครับเขาเอามาเหยียบนะครับผมเอามาเหยียบไว้เลขมือนี้นะครับผมนี่นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมบ่ได้มีง่ายๆนะครับเด้อนี่ครับตัวนี้นะครับผมนะครับอย่าเอาไปไว้มันจะทึ่งจอมปลวกนะครับ
อย่าไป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 
อย่าไว้อย่าไว้ ทับไว้เลยนะครับนี่มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผม
เป็นห้าแน่นอน
สี่หนึ่งห้าครับสี่หนึ่งห้าครับจุดธูปเสียงทายจุดธูปไอ้ไข่นะครับ
สี่หนึ่งห้า ห้า สี่หนึ่ง
ธูปไอ้ไข่ได้สี่หนึ่งห้า นกกัดปาก
ห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้า
เขียนก่อน
สี่หนึ่งห้าครับสี่หนึ่งห้า
มัน
ไปแป๊บหนึ่ง
โอเคนะครับผม สี่หนึ่งห้านะครับได้แล้วนะครับผมตัวเลข
นี่
จุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงโชคนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสาม
แคปหน้าจอได้แคปได้เลยนะครับผม
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลย
แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือตัวเลขของพี่นำโชคเด้อ
แคปหน้าจอเลยครับเด้อ นะครับผม นี่เราก็ตีออกมาได้แล้วนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งห้าห้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดห้าสี่หนึ่ง
สวยไหม
หนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับ
งามบ่งามบ่
สวยสวยสวยงามมากสวยงามมาก
เป็นแนวทางนะครับเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่อง ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับแอดจะมาบอกว่า ในงวดที่ผ่านมานะครับ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่แอดไปกับทีมงาน นะครับ ก็ได้ตัวเลข เข้าในงวดนี้นะครับแล้วก็อยากจะ ตามต่อ ให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางช่องอยู่นะครับ คือตัวเลขที่ได้นะครับก็คือ สี่หนึ่งห้านะครับโดยการจุดธูปไอ้ไข่ เสี่ยงทายที่ จอมปลวกพี่นำโชค ซึ่งแอดและทีมงานเคยไปมาสองครั้งนะครับครั้งแรกก็เข้านะครับคือ เก้าห้าห้าเก้านะครับครั้งที่สองงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ตัวเลขสี่หนึ่งห้า ก็เข้าหนึ่งห้านะครับ ตอนแรกสถานที่แห่งนี้นะครับที่ไปนะครับทีมงานก็ไม่คิดว่า จะได้ตัวเลขทั้งสองครั้งแล้วก็เป็นตัวเลขที่เข้าทั้งสองงวดนะครับ ในคลิปนี้นะครับอยากจะบอกว่าในงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับงวดต่อไป ในวันที่หนึ่งพฤศจิกา สองห้าหกสามนะครับ ก็จะบอกกับ เอฟ ซี แฟนช่องไว้นะครับว่า ทีมงานเราจะไปที่นั่นอีกตามเวลาที่เคยไปนะครับซึ่งครั้งแรกเราไป คืนก่อนหวยออกนะครับครั้งที่สองเราก็ไปคืนก่อนหวยออก แล้วครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะไปคืนก่อนหวยออกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวเลขที่นี่ จะให้ นำโชคไหม นะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับไว้รอติดตามนะครับไว้รอติดตามว่า ในครั้งที่สาม เราจะไป ในคืนก่อน วันหวยจะออกนะครับก็กดติดตามนะครับกดติดตามทางช่อง ไว้เลยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชม คลิปนะครับสถานที่ตรงนั้นนะครับเป็นจอมปลวกนะครับ ส่วนพิธีกรรมที่ ไปทำนะครับก็มีเงินลาง เงินลางท้องปลิงเนาะถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเรียกว่า เงินห้างทองปิงนะครับเงินห้างทองปิง คือเอาไปเหยียบนะครับบอกบอกว่าเอาไปเหยียบตัวเลขนะครับทุกครั้งนะครับแล้วก็ได้ตัวเลขแล้วก็เข้าทุกงวดนะครับที่ไปทำมาสองงวด งวดที่สามนะครับอย่าพลาดชมนะครับกดติดตามทางช่องทีมงานของเราจะไปถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งในคืน ก่อนวันหวยออกนะครับก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแจ้งให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับทราบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ดีนะครับทางช่องทางทีมงานทุกช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอ เพื่อให้แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเสี่ยงโชค มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับก็อย่ามาคิดตามว่า ต้องถูกต้องแม่นแน่นอนนะครับซึ่งทางช่องของพวกเรานะครับทีมงานของพวกเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับส่วน คืนก่อนหวยออกเราจะไปที่นี่เป็นที่สุดท้าย นะครับ ก็รอติดตามนะครับว่าทีมงานจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องของพวกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง